เดี๋ยวผมจะมาสอน คำสั่งแรกเลย นะครับ เดี๋ยวผมขอสอนอันนี้ละกันนะครับ ก็ Divide กับ Measure นะครับสองคำสั่งนี้นะครับ หรือ สอง ไอคอนนี้นะครับ จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในลักษณะของการเฉลี่ยเส้น ในระยะต่างๆ อย่าง Divide เนี่ยนะครับ จะเป็นการเฉลี่ยเส้น ในระยะเท่าๆกันนะครับ ก็คือเนี่ยอย่างตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ เขาซีเรียสว่าเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยต้องแบ่งทุกๆช่องเท่าๆกัน ทุกช่อง ส่วนช่องเราจะเท่าไหร่เราไม่สนใจนะครับ ต้องเท่ากันทุกช่อง มันจะต่างจากคำสั่งนี้ครับ Measure นะครับ Measure นี่ เส้นเส้นหนึ่ง เราจะซีเรียสว่าแต่ละช่วงนั้นความยาวต้องเท่าไหร่ ส่วนเศษ จะเหลือเท่าไหร่เราไม่สนใจ แต่ขอให้ช่องช่องนั้นน่ะเป็นความยาวที่เราต้องการนะครับ มันจะคนละคอนเซปต์กันนะ เพียงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราจะใช้ที่เราเจอเราจะใช้ Divide มากกว่าก็คือเฉลี่ยช่องเท่าๆกัน นะครับ ทั้งหมดนะ ทีนี้เดี๋ยวผมขอ ลองเขียนเส้นขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นนะครับ เส้นนี้แล้วผมกด เอฟ แปด นะครับ เพื่อเป็นการเคลื่อนที่ตามแนวฉากให้เส้นนี้มัน เส้นตรงนะครับ ผมกด ห้า enter นะครับ แล้วก็คลิกขวาจบคำสั่งนะครับ เส้นนี้ คือยาว ห้า เมตรนะครับ ทีนี้ผมต้องการให้มันเป็น สาม ช่วงเท่าๆกันนะครับ ทีนี้ สาม หาร ห้า มันหาร สาม เนี่ยมันหารไม่ลงตัวใช่ไหมครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุว่า เราต้องใช้คำสั่งนี้เพื่อใช้ในการเฉลี่ยช่องเท่าๆกัน และทีนี้พอมันได้เท่าๆกัน เลขมันไม่ลงตัวเวลาเราสเปคแบบเราจะสเปคคำว่า อี คิว อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นในตามแบบนะครับว่า อี คิว อี คิว ก็คือช่องเท่าๆกันหมดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใช้คำสั่งยังไงนะครับ กด Divide ไปหนึ่งครั้งนะครับ คีย์ลัดของไอคอนนี้คือ div นะครับ กด Divide ปั๊บนะครับ เขาจะบอกให้เรา select object to divide ก็คือให้เลือกเส้นที่ต้องการเฉลี่ยนั่นเองนะครับ เราเลือกเส้นไปหนึ่งครั้งนะครับ ตอนเลือกเลือกตรงไหนก็ได้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเขาบอกว่า enter number of segment segment แปลว่าช่วงนะครับ คือเขาต้องการให้เราใส่จำนวนช่วงที่เราต้องการแบ่งของเส้นนี้นะครับ อย่างในตัวอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ว่าผมต้องการแบ่งเป็นสามช่วง ผมก็พิมพ์สาม enter สังเกตว่าคำสั่งนี้จะจบโดยอัตโนมัติดูยังไง บรรทัดล่างต้องว่างเปล่านะครับ แสดงว่าคำสั่งนี้กดปุ๊บจบคำสั่งอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ ความจริงตอนนี้มันแบ่งแล้วครับ แต่มันมองไม่เห็นเนื่องจากจุดในการ preview มันเป็นจุดเล็กๆ เดี๋ยวผมลองครอบให้ดูเห็นไหมครับ มันมี สอง จุดแบ่งเป็น สาม ช่องแล้ว แต่ทีนี้มันเป็นจุดเล็กๆ มันมองไม่เห็น ทีนี้เราต้องไปเปลี่ยน preview จุดให้มันเป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับ จะมาอยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่แท็บ Home นะครับจำไว้นะครับ เวลาจดอย่าไปจดไอคอนอย่างเดียวนะครับ เพราะถ้าทุกคนจดแต่ไอคอนนะครับ บางทีเวลาเราไปใช้คำสั่งนี้ divide อยู่ตรงไหนไม่รู้อยู่แท็บไหนก็ไม่รู้อยู่ panel ไหนไม่รู้นะครับสำหรับคนมือใหม่ผมแนะนำอย่างเช่น divide นะครับ เวลาจดให้จดว่าคำสั่งนี้อยู่ที่แท็บ Home Panel Draw นะครับ แล้วก็มาถึงไอคอนตัวนี้ divide นะครับ ทีนี้แท็บตรงนี้บางทีเราเอาเมาส์ออกมันก็จะปิดใช่ไหมครับ แต่ในบางครั้งเราต้องการเปิดที่นานนิดนึงนะครับ เราสามารถกดปุ๊บแล้วเรากดปักหมุดได้ มันก็จะเปิดปักหมุดไว้ตลอดนะครับ ไม่มีการหุบเข้าหุบออกจนกว่าเราจะมาปลดหมุดออก มันถึงจะหุบเข้านะครับ ทีนี้จุดเปลี่ยน preview ตรงไหนครับ อยู่ที่แท็บ Home Panel Utility ครับ Point Style นะครับ ตอนนี้ตัว preview มันเป็นจุดเล็กๆอย่างนี้ แล้วบังเอิญสีเดียวกับ layer เลยสีขาว มันเลยมองไม่เห็นนะครับ เราลองปรับเป็นตัวนี้ดูครับ กดโอเค สังเกตครับ ตอนนี้จุดสามารถมองเห็นแล้ว แล้วเราก็สามารถ snap มันได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถแบ่งช่องได้เป็น สาม ช่องเท่าๆกัน อันนี้ในกรณีเคสของ Divide นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Measure บ้าง เดี๋ยวผม Copy ออกมานะครับปึ๊บนะครับ ทีนี้ไอ้นี่ความยาว ห้า ครับ ผมต้องการให้มันช่วงละ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก เนี่ยหาร ห้า มันน่าจะไม่ลงตัวนะครับ ทีนี้ผมกดคำสั่ง measure measure คีย์ลัดคือ เอ็ม อี เอ นะครับ กด measure ไปหนึ่งครั้งนะครับ ขั้นตอนนี้การ select object การ select object ในสถานการณ์ตอนนี้จะมีผลนะครับ ไม่สามารถไม่ใช่ว่าเลือกตรงไหนก็ได้เหมือน divide นะ ถ้าคุณเลือกสังเกตนะครับ เส้นนี้ความยาวเท่านี้ตรงกลางน่าจะประมาณตรงนี้ ถ้าเราคลิกตอนขั้นตอนนี้เราคลิก select object เบี่ยงมาทางด้านนี้นะครับ มันจะสตาร์ทเริ่มเฉลี่ย ศูนย์จุดหก จากทางด้านนี้ แล้วเศษเหลือเท่าไหร่เราไม่สนใจ มันจะมาเหลือเศษฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราคลิกค่อนมาทางฝั่งนี้ ค่อนมาทางด้านซ้ายมือนะครับ ในทางในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าเราคลิกมาทางด้านขวา เบี่ยงมาทางด้านขวาจากกึ่งกลางนะครับ มันจะเริ่มสตาร์ทการเฉลี่ยเส้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ทางด้านนี้ และเศษเหลือฝั่งนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูก่อน ผมอยากจะให้เริ่มสตาร์ท ศูนย์จุดหก ทางฝั่งนี้นะครับ และเหลือเศษฝั่งนี้ ผมคลิกไปทางด้านนี้ตรงไหนก็ได้นะครับ ขอให้เบี่ยงมาทางฝั่งนี้ปึ๊บ เขาจะบอกว่าให้ specify length of segment segment คือแปลว่าช่วง แต่เขามีคำว่า length of segment ก็คือต้องการทราบความยาวในแต่ละช่วงที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ในเคสตัวอย่างผมต้องการเป็น ศูนย์จุดหก ผมพิมพ์ ศูนย์จุดหก enter สังเกตครับ ตอนนี้แบ่งเป็น ศูนย์จุดหก เท่าๆกันหมด เศษเหลือเท่าไหร่เราไม่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมมาลองยกตัวอย่างว่าผมอยากจะให้เฉลี่ยทางฝั่งนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผม copy เส้นเดิมนะครับ การเฉลี่ยทั้ง Divide และ Measure นะครับ มันเป็นการเฉลี่ยที่การ create จุดขึ้นมาเป็น object ใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าพอเรา Divide หรือ Measure ปุ๊บ เส้นจะถูกแบ่งเป็นช่องช่องช่องไม่ใช่นะครับ มันเป็นการแค่เพิ่มจุดเพื่อให้เรามีการ snap เส้นแบ่งได้นะครับ หลายๆจะคนจะเข้าใจว่า เฮ้ย Measure หรือ Divide ปั๊บ เส้นจะถูกแบ่งด้วย ไม่ใช่นะครับ ทีนี้เรามาดู Measure อีกกรณีหนึ่งครับ กด Measure ปุ๊บ ครั้งก่อน select object เราฝั่งนี้ มาเลยเฉลี่ยจากทางนี้เราลองมาเลือกฝั่งนี้บ้างนะครับ เลือกปุ๊บนะครับ length of segment ผมเอาเหมือนเดิมครับ ศูนย์จุดหก enter สังเกตครับ มาเริ่มการเฉลี่ยฝั่งนี้เห็นไหมและเศษมาเหลือฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น สองคำสั่งแรกของเพจนะครับ Autocad e-learning นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากรบกวนช่วยไลค์เพจ แล้วก็ช่วยแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม